สบายดีพี่น้อง
สวัสดีเด้อ
<laughs> กินยำสลัดนำกันเด้อ มื้อนี้
ใกล้ตลาดมาเลยซื้อน้ำสาหมี
อืม นางน้อยเพิ่นมาเล่นนำ ก็เลยพอดีประสบเด็กนางอ้นซื้อยำสลัดมาก็เลยกินนำกันเลย
เจ้าขี่รถไล่ก้นเฮา
มาแซ่บ
พอดีอัน เฮาแล้วไปพ่นอยู่บนอันนั้นแล้วเจ้าขับแซงเลย กำลังว่าสิบีบแต่แต่รถหลายโพดก็เลยยาวแต่จะจะงวกมาเบิ่ง
ๆยังญาติง่วงมาเบิ่งอยู่
โอ้คันบีบแต่กูคันเราบ่งวกรถค่ะ
อ่ะสบายดีพี่น้อง กินยำสลัดนำกัน
อืม
กินผักเพื่อสุขภาพ เด้อเด้อเด้อถูกแรงเสียแรงใจถูกกำลังใจเด้อ
อืม
ล้นแล้วบ่ได้กิน ซื้อได้นี่มาให้กินก็ดี ถือใจเลย
ใจเลยบ่
อืมถือ <laughs> ถือใจไม่มอนเลยซื้อน้ำสลัดมาให้กิน อืม หาโมงกว่า หาโมงกว่าแดดถ่วมผ้าอยู่ โคตรว่าฮ้อน ฮ้อนมืดมือ กินได้แม่ของเจ้า
พากินผัก
เท้าข้ามหูนี่เท้าข้ามหูเนี่ย
ซื้อผักมาให้แม่กิน
กินผักนี่แหละวิตามิน
แกงหน่อไม้มาแรง
สุขภาพดีร่างกายสมบูรณ์กินผัก
ซื้อหน่อไม้สามสิบพัน
เรื่องรถแม่ก็อยากจังเลย
แกงใส่ผักคะ
ทำไมหุ่นแซ่บเลย
ไม่สุด เขามาขายอยู่ในหันก็เลยอันซื้ออ่ะ
ทำไมค่อยใหม่
อืม
แซ่บนะ
ยังโอนเอาแบบโหน่ไปเอาแบบแหนง
หน่อมันจะแข็งนะ
แม่ก็แซ่บ เรียกเขาถอดมาแกะต้มแกงหมด
มันอ่อน
โตน่ะมาจะพูดยังมันเมื่อเลยเปล่า
มีแต่โทรครอบแล้วเรียบร้อยแล้วโทรมีแต่โทรครอบแล้ว ตะกี้ว่าสิมื้อเบิดทิปนะพอดีมือสุดท้ายนะผัดไปหากันไปเก็บเล็กหมอผู้เพิ่นได้ค้ำมานี่ แล้วเลยไปเมื่อ
ใช่เลยครับ
เอาเลยแหละ ได้เงินล้านไป
เจ้าหาได้ค
ล้านห้าอ่ะขายนี่แหละนี่ขายในมือนี่แหละน้อยๆเองนะเส้นน้อยๆนี่
เออเก็บเล็กได้คำ
เออได้ทั้งเงินได้ทั้งคำเงินก็มีคำก็มี
เออ ไปขายได้ด้านไฟ นั่นโชคดีเลยเนาะเก็บเล็กได้คำ
สองสองเทื่อสามเทื่อได้แล้ว
อืม
ก่อนก่อนที่เมื่อให้อีแม่น่ะก็ได้สองเทื่อผัวเฮาก็ได้สองเทื่อ
เออนั่นนั่นนั่นต้องปวดไปเก็บเล็กกันเนาะ
อืม
อืมมันอันน่ะมันมันเศษที่เหนือเดี๋ยวมันปนมาเด้
ไปทีนี้มันคือเจะเก็บเล็กเก็บโยมจะว่าได้อยู่แล้วมื้อหนึ่งสามสี่แสน
เศษขี้เหงื่อแบบมัน น้ำท่วมบ้านนี่ยังหนนะพี่น้องน้ำท่วมบ้านนั้นสูน้ำไปเถอะรถไปจกเอาขยะอันนั้นมาทิ่มมาซะจ้ะอืม
อืมนั่นน่ะบอก
เออ น้ำท่วมบ้านเนี่ยสมบัติอิหยังเขาสะซ้ายออกเลยค่ะ อืม
อืม
ก่อนมันจะมีคำมีหยังฮะ
เขาคือมาเทอยู่นี่เนาะ
อืม เขาแบบแกลมันเท่อยู่
เขาเอามาน้ำถุงยางเลยโรงงานถุงยางเอามา เขาเอาถุงยางนะมาอันอันนั้นใหม่เด้
อืม
ไปในโรงงานถุงยางค่ะมันออกจากโรงงานถุงยาง
รีไซเคิลใหม่เนาะ
อืม
อืมเห็น
แบบมันทึกบดมันราคาให้ทะลอนก็เล่นได้ไข่มือเป็นแหวนเป็นอะไรมันก็หักมันทึกไฟ
เออ อืม
มันโหนแหง
คือบ้านไฟใหม่บ้านน้ำท่วมมาสินะ
อืม
เมื่อวานเมื่อชื่อนี่ก็ไอ้หำได้ ได้แหวนค่ะนะ
แบบนี้
เป็นได้หลายเป็นได้เหรอ
แหวนคำจักแล้วยังเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันได้ขายเพิ่นว่า
อืม
แม่นบ่เบิ้งข่อยสิไปเบิ่ง หำใส่
หามเฮานี่บ่
หำอันนั้นได
เออหำพุ่น
อืม
หำโมพุ่น
อืม
อืม
หนูก็หามเฮาสิหรอก
ไอ้หำแล้วอยู่ได้ไปก็คือเก็บเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเตาถ่าน
อืม
ทำเป็นราคาอย่างนี้ ทำขึ้นเนี่ยละมือละมือ
จักหูนี่อยากได้ด้านซ้ายน่ะ
บ่ฮอดหูนซ้ำนะ เท่าใดก็ หนึ่งจุดสามกรัมบ่คือว่า ติดซิ่งอันเขาจะติดอันนั้นติดกรัมค่ะ
ขายให้ไผ
ก็ขายให้ร้านอันตะเบิบไปเลยร้านขายคำมาแล้ว
เออมาขายหันทะเบิบ
เออ คันซื้อน้ำพวกคันขายให้พวกเขาเจ้าผู้เขาเจ้ากวดอะไรเขากินกับหลายๆพวก
อืม เออมาขายอยู่ห้านคำโลดไปขายให้เจ้าขายโต
เขา เขา โอ้ยจะทุบเครื่องเลยห้าห้าแสนหกแสนไปแล้วเขาเอา
อืม
เขาให้เจ็ดแสนห้ามาขายอยู่ร้านคำมาได้อัน
เป็นล้านปลายเลย
อืม
อืม
อันนั้นแหละเขาเขาจังบ่ค่อยไปขายพวกคนนะนี่แหละเขามาเขาเอาเงินให้ ตัวสี่ห้าสิบเขาให้อยู่
อืม
ขากวด
อืม
คันเป็นเงินไปนั่นเหรอมันมาเป็นแหวน เป็นสลักแขนเป็นอันนั้นนะมาเป็นเส้นเป็นอันเลย
อืม ทำพลอกพลังมันนะคะ
มีเบิด
อืม
คำข่าวก็มี
เขาได้เรื่อยได้ในบ้านนะเห็นบอกเขาจังเฮอกันไปเก็บเล็ก ขนาดนั่งจอยแลนรถโดยสารเนี่ยยังไปเก็บเหล็ก
อ๋ออันนั้นเฮงเฮงหันกูมุ่งอะนะฮะ
คน คนที่มีในบ้านนะไปเก็บเหล็กหมดในบ้านนะมันเป็นคนที่ถูกได้ไปเก็บเหล็กนะ หมดบ้านไปหาเก็บเหล็กพี่น้องเอ้ยในบ้านนะ บ้านบ่
อันนั้นผู้หากินใช่ปากกันยังได้มื้อหนึ่งสามสามแสนสี่แสน
อืม เฮาเนี่ยว่าถูกยากเนาะหาเก็บเหล็กผู้คน
ได้อยู่
มียังไปเก็บเหล็ก
อืม
จะว่าอะไรค่ะ ขายเหล็กพร้อมขายทองพร้อม ได้ทั้งเหล็กได้ทั้งโยมมือหนึ่งได้เท่าไหร่เนาะกระดุนะ
สามสี่แสนเท่านั้น
กลางคืนก็ไปไต่โคมไต่เก็บอยู่อะไรค่ะ
กลางเว้นเจ้าจะไปได้บ่แม่โหยได้แท้
แดดคนร้ายก็ไปกลางคืน ไปสุ่มไปไปสุ่มมัน
พื้นในพื้นขี้ดินน่ะนะมันเป็นอายฮอนขึ้นเพราะในยุลุ่มตะเก้ามันเคยเป็นไผ่เด้ฝนตกใส่แล้วมันแบบไผ่มันบ่ทันมอดคักนะ
เออขวัญมา
เวลาเจ้าย่างไปในเจ้าได้ระวังแล้วมันล่มลงแล้วมันไว้
ไปอายถวดๆเลยบ่
โอ้โหโธ่ยังเป็นไฟอยู่มันอยู่บ่ได้อืม
มันเป็นกองไพ่อยู่แถวนั้นเนาะ
ขี้ทั้งลุ่มมันมีแต่ขี้เหงื่อทั้งเบิด ว่าไงเขาคล้ายๆกับแบบจก
เขาคือแก่มาเป็นไพ่เนี่ยนะเนาะ
จกนองแหละ
เขาแก่มาแล้วเขาจูด
จกนองแล้วเอาขี้เหงื่อไปทอกเออเอาขี้เหงื่อไปทอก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 เต็ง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 เนี้ยแล้วก็ก้ามันเต็มนองแล้วก็ บ่ฮู้ไผจูดบาดนี่
เออเขาแก่มาถึงจะมีคนไปจูด
อืม อืม
อืม
โจรละอายภัยมีทั้งบุ่มมัน
อืมเอาขี้เหงื่อมันมันไหม้ห่มคือเตาถ่านเลย
อ๋อ เออมันหมคือขี้เหลื่อยเด้
อืม
อืม
มาตั้งเทิงมันมาถึงน้ำฝนหันมันเปียกอยู่
อืม
เออแต่ทางลุ่มมันเป็นไฟอยู่พื้นทางในมันพู
อืม
ควัดลงเลิกๆๆแล้วก็ไทบิดมันเปียกเนาะ
เป็นตาย้านเนาะ
มันก็ชื้นเข้าชื้นเข้าแล้วก็แห้งเข้าแห้งเข้าแล้วก็ฮ้อนเข้าฮ้อนเข้าแล้วก็ฮ้อนแล้วคุงไฟแล้วควันตวดแล้วแหละ
อืม
ฝนตกบางแห้งๆนึงมันยังบ่มอดอ่ะคิดเท่านั้นแหละ
อืม
จนน้ำไหลทั่วทั่วเดี๋ยวยังเหย บ่เกินสองสามมื้อเราเห็นแล้วควันตวดขึ้นอีก
อืม
แต่มันหักเราเหยียบคู่มือเนาะควัดจนมันคุ้งพื้นเก่ามันแล้วก็แล้ว
อืม
เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อคุณเจ้าเด้อ
อาคลิปนี้กับแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย <laughs>